ในโลกใบนี้ มีความรู้มากมาย แต่ความรู้ที่สามารถทำให้ความกลัว ความกังวลในชีวิตของเราหมดไป มีเพียงความรู้ในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และความรู้ในความรักของพระเจ้า ที่มีต่อเราเท่านั้น ยิ่งน้องรู้ว่า พระเจ้านั้นยิ่งใหญ่มากขนาดไหน และพระเจ้ารักน้องมากขนาดไหน ปัญหาของน้อง จะค่อยๆคลี่คลาย และเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเท่านั้น เพราะโลกนี้ มีโลกฝ่ายวิญญาณจริง และโลกฝ่ายวิญญาณนี้เอง เป็นตัวกำหนดโลกที่เกิดขึ้นจริง การที่น้องใช้เวลาฟังคลิปนี้ เป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ ที่มีพลัง และฤทธิเดชอำนาจของพระเจ้า ที่จะดลบันดาลให้ชีวิตจริงของน้อง ได้รับพระพร และสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้ เป็นสิ่งดีๆ สิ่งที่จะทำให้ชีวิตของน้องหายเหนื่อย และมีความสุขทุกๆวัน เป็นพระพรที่มีแบบไม่จำกัด และมีจำนวนมากมายหลายอย่าง ให้น้องฟัง และรับเอาด้วยความเชื่อ และปัญหา ความทุกข์ใจของน้อง จะได้รับปาฏิหาริย์จากฟ้าสวรรค์ คลี่คลาย ลงตัว กลับสู่สภาพดีตามที่พระเจ้าสัญญา ในพระคัมภีร์เยเรมีย์บทที่หนึ่ง ข้อที่ห้า ได้บันทึกไว้ว่า พระเจ้าได้รู้จักเรา ก่อนที่เราก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา ในครรภ์ของมารดา และก่อนที่เราจะคลอดจากครรภ์ของมารดานั้น พระเจ้าได้กำหนดตัวเราไว้แล้ว และในพระคัมภีร์สดุดี บทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อที่สิบสาม ได้บันทึกว่า พระเจ้าได้สร้างชิ้นส่วนภายในตัวเรา พระเจ้าได้ถักทอตัวเราเข้าด้วยกันในท้องของแม่ อยากให้น้องรู้ว่า พระเจ้ารู้จักน้อง ก่อนที่น้องจะอยู่ในท้องของแม่ ก่อนที่น้องจะเกิดมาเป็นตัวตนในโลกใบนี้ พระเจ้าได้เห็นทั้งหมดในชีวิตของน้องแล้ว นี่คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระเจ้าได้กำหนดชีวิตของมนุษย์ทุกคนไว้แล้ว และพระเจ้าได้บันทึกทุกๆวันของเราไว้หมดแล้ว ขอให้น้องไว้วางใจพระเจ้า ไม่ว่าวันนี้ น้องจะรู้สึกทุกข์ หรือสุข พระเจ้าได้มีแผนการที่ดีให้กับน้องแล้ว เพื่อจะช่วยน้อง นำพาน้อง ให้น้องได้หลุดพ้นจากความทุกข์ใจ ทุกข์กาย หรือความลำบากใจ ลำบากกาย ไม่ว่าด้วยสาเหตุใดก็ตามแต่ พระเจ้าได้กำหนดทางออก และทางแก้ไขให้กับน้องแล้ว ในพระคัมภีร์มัทธิว บทที่สิบ ข้อที่สามสิบ พระเยซูได้บอกว่า ถึงผมของท่านทั้งหลาย พระเจ้าก็นับไว้หมดแล้วทุกเส้น การนับเส้นผมนี้ แสดงถึงความเอาใจใส่ ความห่วงใย ที่พระเจ้ามีให้กับเราทุกคน เพราะไม่ใช่สิ่งจำเป็นเลย ที่จะต้องมานับเส้นผม ว่ามีกี่เส้น แต่พระเยซูบอกว่า พระเจ้าได้นับไว้หมดแล้ว ก็เพราะพระเจ้าอยากจะแสดงให้เห็นว่า พระเจ้าเอง เอาใจใส่ ห่วงใย ทนุถนอมเราขนาดไหน และแน่นอนว่า การนับเส้นผมนั้น เป็นเรื่องยากสำหรับเรา แต่สำหรับพระเจ้า ไม่ใช่เรื่องยากเลย พระเจ้าเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งในโลกใบนี้ มนุษย์และสัตว์ ดิน น้ำ ลม ไฟ ล้วนแล้วถูกสร้างขึ้นมาด้วยคำพูดของพระองค์เท่านั้น และพระเจ้าได้สร้างมนุษย์คนแรก ด้วยการปั้นจากดิน และระบายลมหายใจของพระเจ้าเข้าไปในดินนั้น ทำให้ดินนั้นมีชีวิต และมีจิตวิญญาณ การที่พระเยซูบอกว่า ถึงแม้เส้นผม พระเจ้าก็นับไว้หมดแล้วทุกเส้น เป็นการแสดงให้เห็นอีกมุมหนึ่งว่า สิ่งที่มนุษย์ไม่ทำ เพราะทำไม่ได้ เป็นเรื่องยากเย็น และใช้เวลา แต่พระเจ้าทำได้ ง่าย สบาย ไม่ต้องใช้เวลา เพราะพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นผู้สร้างมนุษย์ และสรรพสิ่ง นี่คือ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่เรากำลังนมัสการ และพึ่งพาบารมีของท่าน วันนี้ น้องมีภาระ มีปัญหา มีความทุกข์ใจอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาระหนี้สิน หรือปัญหาครอบครัว ปัญหาในการทำงาน หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือแตกหักไปแล้ว ปัญหาสุขภาพที่รักษาไม่ได้ ทุกๆปัญหาที่น้องมีอยู่ตอนนี้ พระเจ้ารู้หมดแล้ว และได้เตรียมทางแก้ไขไว้หมดแล้ว ขอให้น้องแค่เชื่อ และวางใจในพระเจ้า โดยใช้ชีวิตตามปกติที่เคยทำ แต่ให้ทำอย่างดีที่สุด ทำงานรับใช้ทุกคนในบ้าน ในที่ทำงาน ให้ทำเหมือนกับว่า เราทำสิ่งนั้นๆถวายให้กับพระเยซูคริสต์ พระผู้เป็นเจ้าของเรา เพราะนั่นคือ คำสอนสำคัญที่สุดที่พระเยซูสั่งไว้ คือการรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง หากท่านอยากให้คนอื่นทำอย่างไรกับท่าน ให้ท่านทำสิ่งนั้นกับผู้อื่นก่อน พระเยซูได้สัญญาว่า ให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน แล้วพระเจ้าจะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้กับเรา อย่าลืมว่า แผ่นดินของพระเจ้าคือความรัก ความอดทน การไม่เห็นแก่ตัว การไม่ฉุนเฉียว การไม่แตกก๊ก การไม่นินทาว่าร้าย ไม่โกรธ ไม่อิจฉา แผ่นดินของพระเจ้าคือการให้อภัย การยอม การเสียสละ และการทนต่อทุกอย่าง แม้เป็นความผิดของคนอื่นเราก็ทน นี่คือแผ่นดินของพระเจ้า พระเยซูให้เราทำสิ่งเหล่านี้ก่อน ไม่ว่าจะยากลำบากขนาดไหน ให้เลือกที่จะทำสิ่งเหล่านี้ก่อน ถ้าศัตรูตบแก้มซ้ายของท่าน จงให้เขาตบแก้มขวาด้วย ถ้าศัตรูของท่านหิว ก็จงเลี้ยงอาหารเขาด้วย นั่นแหละถึงจะเรียกว่า เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน แล้วพระเจ้าจะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้กับเรา แน่นอนว่า สิ่งทั้งปวงนี้ ได้รวมถึงปัญหาที่เราอยากให้พระเจ้าช่วยด้วย พระเจ้าได้มอบกุญแจให้กับเราแล้ว นั่นคือกุญแจแห่งความรัก กุญแจแห่งความอดทน เมื่อเรารักคนที่ไม่น่ารัก อดทนกับคนที่พูดไม่ดีกับเรา ทำไม่ดีกับเรา เรากำลังใช้กุญแจ เปิดประตูแห่งพระพร และอนุญาตให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เมื่อเราแสวงหากุญแจแห่งการให้อภัยแล้วให้อภัยอีก เราก็กำลังเปิดประตูแห่งการปลดหนี้ให้กว้างขึ้น ประตูสุขภาพที่ดีกว้างขึ้น ประตูแห่งความเจริญรุ่งเรืองและการคืนดี พร้อมกับความสมบูรณ์พูนสุขก็กว้างขึ้นอีก ดังนั้น เราจะไม่ทำตามอย่างคนอื่นๆในโลกนี้ แต่เราจะดำเนินชีวิตต่อหน้าและลับหลังทุกคนเหมือนกัน คือ ด้วยความรักและความหวังดีกับพวกเขา เพราะในโลกนี้ ทุกคนประจบประแจง แข่งขัน แย่งชิงกัน แต่พวกเราที่รู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหน และรักเรามากขนาดไหน จะพึ่งพาพระเจ้า ให้พระเจ้านำพาเรา ช่วยเรา และอวยพรเรา โดยเราไม่ต้องทำเหมือนคนอื่นๆ เราไม่ต้องพยายามไขว่คว้า แย่งชิง เพื่อให้ได้มา เราแค่ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนทำให้กับพระเยซูคริสต์ ไม่ว่าคนเหล่านั้น จะเป็นศัตรู หรือเป็นมิตร ให้เราใช้ชีวิตใหม่ของเรากับทุกคน และให้เอาชีวิตเก่าของเรา ทิ้งลงในขยะ นิสัยไม่ดีเก่าๆที่เราเคยทำให้ถอดทิ้งไป และใส่ความรัก ความอดทน ความจริงใจเข้าไปแทนที่ แล้วน้องจะแปลกประหลาดใจว่า ทำไมชีวิตของน้องฟลุกได้ขนาดนี้ น้องจะเจอคนดีๆ โอกาสดีๆ ข้อเสนอดีๆ เรื่องราวดีๆ สถานที่ดีๆ โดยที่น้องไม่ได้พยายามอะไรเลย แต่สิ่งเหล่านี้เข้ามาหาน้องเอง โดยที่ใครจะขัดขวางไม่ได้ ใครจะแย่งชิงก็ไม่ได้ สิ่งเหล่านั้นเป็นพระพรของเรา ที่พระเจ้าเตรียมให้เรา จะเป็นของเรา ถึงแม้ว่า ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ที่จะเป็นของเรา แต่ก็เป็นไปได้ เพราะนี่คือ พระพรที่พระเจ้าเตรียมให้คนที่รักพระองค์ คนที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน คนที่ไม่ยอมทำตามใจตัวเองก่อน คนที่อดทนและอภัยเสมอ จริงใจเสมอ คนเหล่านี้ พระเจ้าชื่นชม และพระเจ้าจะให้รางวัลตอบแทน ในโลกนี้ เราจะได้เห็นพระพรที่ไม่ใช่เศษพระพร แต่เป็นมหาพร เป็นพรที่ทำให้เราสูงขึ้นทางเดียว ไม่ต่ำลง ขอเพียงให้เราเชื่อ และวางใจพระเจ้าเท่านั้น ในพระคัมภีร์ยอห์น บทที่สิบ ข้อที่ยี่สิบแปด พระเยซูได้บอกว่า เรารู้จักแกะของเรา และแกะเหล่านั้นก็ตามเรา เราให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะทั้งหลาย แกะเหล่านั้นจะไม่มีวันพินาศ และจะไม่มีใครแย่งชิงแกะนั้นไปจากมือของเราได้ พระเยซูกำลังเปรียบเทียบความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระองค์ว่า เราเป็นเหมือนแกะ และพระเยซูเป็นผู้ที่เลี้ยงเรา พระเยซูเป็นผู้ดูแลเรา และไม่ว่าใครหน้าไหนจะมาทำร้ายเรา หรือจะมาทำของใส่เรา หรือพยายามทำลายชื่อเสียง หรือครอบครัวของเรา หรือแม้แต่จะมาแย่งชิงของของเราไป พระเยซูบอกว่า เราจะไม่พินาศ คือ เราจะไม่เป็นอะไร เราเป็นพวกตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เราไม่มีขาขึ้นและขาลง แต่เรามีแต่ขาขึ้นทางเดียว เราไม่มีทรงทรง แต่เรามีแต่พระพรไหลมาเทมา เพราะพระเยซูเป็นผู้เลี้ยงดูเรา ปกป้องเรา ช่วยเหลือเราทุกอย่าง พระเยซูให้ชีวิตนิรันดร์กับเรา หมายถึงชีวิตที่เป็นอมตะ แม้ว่าเราต้องละสังขารไปจากร่างนี้ เรายังมีกายทิพย์ที่พระเจ้าสัญญาให้กับเราใหม่ เป็นกายนิรันดร์ที่เราจะอยู่กับพระเจ้าตลอดไป ด้วยกายใหม่นั้น และไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป เพราะพระเยซูได้ชดใช้เวรกรรมทั้งหมดให้กับเรา หมดสิ้นเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดนี้คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา มันอาจจะเข้าใจยากสักหน่อย เพราะเรามีความเข้าใจที่จำกัด เราเองไม่รู้ว่า การดำเนินชีวิตด้วยความรัก และการให้อภัยนั้น จะมีพลัง สามารถทำให้เกิดปาฏิหาริย์มากมายในชีวิตของเราได้ สิ่งนี้ก็เกินกำลัง ที่เราจะเข้าใจได้ภายในวันเดียว ก็เหมือนกับความรักของพระเจ้า ที่มีต่อเราทุกคนนั้น เป็นความรักที่มั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าเราจะทำดีหรือไม่ดี ความรักของพระเจ้ายังคงรักเราเหมือนเดิม ไม่น้อยลง ไม่เพิ่มขึ้น เพราะพระเจ้าได้ตัดสินใจรักเราไปหมดแล้ว และจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ความรักแบบนี้เอง ที่มีพลัง และสามารถสร้างปาฏิหาริย์มากมายให้กับเราได้ ความรักแบบนี้ ก็ยากเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้เช่นเดียวกัน ในเวลานี้ ขอให้น้องพูดตามคำอธิษฐานต่อไปนี้ ซึ่งเป็นคำอธิษฐานมาจากพระคัมภีร์ เอเฟซัส บทที่สาม ข้อที่สิบหก ถึงข้อที่สิบเก้า เพื่อให้น้องสามารถเข้าใจความล้ำลึกของความรัก ที่พระเจ้ามีต่อเราได้ ให้พูดในใจ หรือออกเสียงตามนี้ ขอพระเจ้า ประทานความเข้มแข็งภายในจิตใจ ด้วยฤทธานุภาพ ที่มาทางพระวิญญาณของพระองค์แก่ลูก ตามพระสิริอันอุดมของพระองค์ ขอให้พระคริสต์อยู่ในใจของลูก โดยความเชื่อ ให้ลูกหยั่งราก และตั้งมั่นอยู่ในความรักของพระองค์ ขอให้ลูก สามารถเข้าใจ ร่วมกับลูกพระเจ้าทั้งหมด ถึงความกว้าง ความยาว ความสูง และความลึก คือ ให้ลูกซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ ซึ่งเกินความรู้ เกินความเข้าใจของลูก เพื่อลูกจะได้รับความบริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม คราวนี้ ขอให้น้องหลับตาลง แล้วก็เอามือวางที่หัวใจของตัวเอง พูดในใจ หรือออกเสียงตามนี้ พระเจ้า ลูกขอให้พระองค์ ช่วยประทานความเข้มแข็งในใจของลูก ให้ลูกมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้น มีกำลังใจมากขึ้น มีเรี่ยวแรงมากขึ้น มีความหวัง มีแรงบันดาลใจ ขอให้ใจของลูกทนได้ ยอมได้ อภัยได้ ให้ใจของลูก รักคนที่ทำผิดกับลูกได้ ให้ลูกรอได้ เชื่อได้ ให้ใจของลูกมีพลัง โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่อยู่ในตัวลูกตอนนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ ชำระใจของลูกให้สะอาด บริสุทธิ์ และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในใจของลูก ให้จิตใจของลูกเข้มแข็งเหมือนพระองค์ เต็มไปด้วยพลังแห่งความรัก และเสียสละเหมือนพระองค์ ขอให้พระเยซูคริสต์ อยู่ในใจของลูกตลอดเวลา ไม่ว่าลูกจะเสียใจ ดีใจ มีความสุข หรือทุกข์ใจ ขอพระเยซูคริสต์ อยู่ในใจของลูกโดยความเชื่อ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยให้ลูกได้รู้ว่า ความรักของพระเจ้านั้น กว้างเท่าไหร่ ลึกเท่าไหร่ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนลูกให้ซาบซึ้ง ในความรักของพระเยซูคริสต์ ซึ่งเกินความเข้าใจของลูก ขอให้ลูกได้รับความบริบูรณ์ ของพระเจ้าอย่างเต็มที่ ขอให้ลูก และครอบครัวของลูก ได้รับความบริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มล้น ขอให้การเงินของลูก ได้รับความบริบูรณ์จากพระเจ้าอย่างเต็มล้น ขอให้บัญชีเงินฝากของลูก ได้รับความบริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มล้น ขอให้ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา ระหว่างแม่ลูก พ่อลูก พี่น้อง และความสัมพันธ์ทุกอย่างในชีวิตของลูก ได้รับความบริบูรณ์อย่างเต็มล้น ในเวลานี้ ขอให้น้องใช้เวลา ขอบคุณพระเจ้าส่วนตัว ด้วยคำพูดของน้องเอง ให้ขึ้นต้นทุกๆประโยคด้วยคำว่า ขอบคุณ เป็นช่วงเวลาที่จะขอบคุณ ขอบคุณในสิ่งที่น้องได้รับแล้ว และขอบคุณในสิ่งที่ยังไม่ได้รับ แต่เชื่อว่าจะได้รับแน่นอน ให้ขอบคุณในเวลานี้เลยค่ะ